สวัสดีตอนเช้าๆจ้า เป็นจั่งใดน้อจ้าสบายดีเบิดสุผู้สุคนบ่จ้า สวัสดีพี่น้องทั่วโลกเด้อจ้าที่เบิ่งช่องยายโสอยู่นี่เนาะ ยายโสกำลังว่าจะออกไปทำงานจ้ะก็เลยอันจดรายการ จดรายการอัน สิให้แฟนไปซื้อของเนาะจ้ะ อันยายโสสิไปทำงานบัดที่นี่อั่น เพิ่นก็เลยยายโสบ่มีเวลาสิไปซื้อของเนาะจ้ะก็เลยเพิ่นเลยว่าอยากได้อิหยังก็จดไว้จดไว้เพิ่นสิไปซื้อเนาะจ้ะ ส่วนสิเลิกงานมามันก็สิค่ำเนาะจ้ะเนาะ อัน เป็นการใช้ชีวิตเนาะจ้ะ <laughs> ของพวกยายโสเนาะจ้ะอีกอ่า มุมหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เวลาเราไปผู้เดียวจั่งซี้เราบ่รู้จักแนวสิซื้อจ้ะเราก็ต้องจดจดให้เลาไปซื้อจ้ะ อันคันยายโสไปนำก็บ่มีปัญหาจ้ะบ่อั่น เขาก็สิมีอั่น จดไปเนาะจ้ะจดไปอันใดแนวใดมันจำเป็นแนวใดมันขาดจั่งซี้นะจ้ะเราบ่รู้จักแนวมันขาดเนาะจ้ะเพราะว่ายายโสอยู่ครัวเนาะ เราก็ซื้อเดาๆมาจ้ะ คันยายโสบ่จดให้เลาเราก็ซื้อเดามามันก็บ่ บ่ถูกใจเนาะจ้ะเราก็บ่รู้จักเนาะจ้ะ <laughs> ว่าแนวใดมันขาดมันบ่ขาดจ้ะ อากาศมื้อนี้ก็สะลึมสะลือจ้ะ เป็นนั่นคือจั่งหมอกคือจั่งสิฝนสิตกนี่แหละจ้ะ อากาศก็ยังอั่น เย็นคือเก่าจ้ะสะลึมสะลือเนาะ นี่แหละจ้ะ การดำรงชีวิตของอ่า การอยู่เมืองนอกเนาะจ้ะเนาะก็สิประมาณนี้จ้ะ อากาศบ่ปกติคือบ้านเราแต่แม่นเมืองไทยนี่โอ้ย ถ้าแม่นเดือนสี่เดือนห้านี่จ้ะร้อนจ้ะ อันนี้ก็เป็นส่ำนี้แหละจ้ะ ตื่นขึ้นมาก็ออกหาอยู่หากินคือกันนั่นแหละจ้ะบ่ว่าเมืองไทยบ่ว่าเมืองนอกเนาะจ้ะเนาะ หาอยู่หากินกันไปค่ำมาก็เข้าฮังคือเพิ่นว่านั่นล่ะคือนกคือหนูนี่แหละจ้า อ่ารถเต้นเนาะจ้ะเนาะ
Radio Mail, då är det ring punkt p fyra snabel-a sverigesradio punkt se som gäller.
บรรยากาศ ข้างทางเนาะจ้ะเนาะ จาก บ้านยายโสเข้าไปในเมืองก็
Precis som negativa grejer har en tendens att smitta av sig så gör glada och positiva grejer det med.
ประมาณห้าหก กิโลนี่แหละจ้ะ มองไปมองทำงานเนาะจ้ะเนาะ ก็สิประมาณนี้จ้ะ
Välkommen in i programmet Monica Nordlund.
จ้าตอนนี้ยายโสก็มาห้องฮอดหม้องอ่าทำงานแล้วเนาะจ้ะเนาะ
Låter ju jättemysigt.
ตึกใหญ่ๆหลายตึกเนาะจ้ะ
Ja, det är jättemysigt.
นี่เป็นโรงพยาบาลใหญ่ของเมืองนี่เนาะจ้ะเนาะโรงพยาบาลศูนย์เนาะแต่ว่ายายโสสิมาเข้าด้านหลังจ้ะ เพราะว่าพนักงานเข้าด้านหลังเนาะจ้ะเนาะ
Nej, det är jättemysigt.
บางคน นี่จ้ะอันยายโสก็สิย่างเข้าไปเนาะจ้ะเนาะ เป็นด้านหลังเนาะจ้ะด้านหลังของโรงพยาบาลประตูเนาะจ้ะเนาะ ย่างเข้าไป ก็สิเป็นประตูด้านหลังเนาะจ้ะเนาะอ่ายายโสก็สิใช้คีย์การ์ดยายโสเนาะจ้ะเนาะ คีย์การ์ดพนักงานเนาะจ้ะที่เขา สี่ สี่ ข้างหลังก็สิเป็นประมาณนี้แหละจ้ะ
Jag tar
ตอนนี้พักกินกาแฟจ้ะ
veckan.
กินกาแฟกันละ
Jag ska ta bort från
อันก็นั่งคุยกันนะจ๊ะเนาะกับหมู่เนาะ
Katarin.
เอามาทำงานนำยายโสเด้อจ้ะมื้อนี้
Efter sommar.
เขาเจ้าบ่เว้าภาษาไทยเนาะจ้ะเนาะ
trettiotvå, trettioåtta,
นี่แหละจ้ะบรรยากาศเนาะ
Jag har bara tre veckor, sen jag tar sista maj inlägg.
จ้ะ จ้าตอนนี้ยายโสก็มาฮอดบ้านฮอดเรือนแล้วเนาะจ้ะเนาะหลังจากเลิกงานแล้วเนาะจ้ะ ตอนนี้เวลาทุ่มหนึ่งเนาะจ้ะทุ่มหนึ่งอยู่สวีเดนเนาะจ้ะ อ่าก็จะประมาณนี้แหละจ้ะจักหน่อยแฮ่งสิแจ้งคักเลยจ้ะสี่ทุ่มนี่ตะเว็นนี่อยู่เคิงฟ้าเลยจ้ะ อ่าเดี๋ยวนี้ก็ค่อยแจ้งออกแจ้งออกเนาะขนาดทุ่มหนึ่งก็ยังบ่ทันได้มืดเนาะจ้ะ เบิ่งบรรยากาศเนาะจ้ะเนาะ อยู่สองเฒ่าจ้ะ อยู่สองเฒ่าเวลาพักผ่อนก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ เบิ่งโทรทัศน์เบิ่งหนังไปเนาะ อันเพิ่นก็เบิ่งฟุตบอลจ้ะยายโสก็มานั่ง กินข้าวอาบน้ำแล้วก็พักพักผ่อนจ้ะเวลาพักผ่อน <laughs> อีกมุมหนึ่งเลยจ้ะเนาะของชีวิต ยายโสก็เป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะอยู่ประมาณนี้ล่ะจ้ะ ให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ถ้าไปทำงานเมิดมื้อเมิดเว็นมื้อนี้ก็เอาไปทำงานเอาพี่น้องไปทำงานนำเนาะจ้ะเนาะ ไปทำงานแล้วก็กลับมาบ้านนำกันเนาะจ้ะมาเบิ่งกันโทรทัศน์นำกันจ้ะ <laughs> อยู่สองเฒ่าจ้า อันยายโสสะอ่อนฝรั่งเนาะจ้ะฝรั่งทำงาน อุ้ยเฮ็ดเอาเป็นเอาตายอีหลีเด้จ้ะ <laughs> ขนาดเขาเจ้าเฒ่าแล้วเนาะจ้ะเนาะ ขนาดเขาเจ้าเฒ่าแล้วเขาเจ้าอัน อันบ้านนี้เขาเจ้าอันเกษียณหกสิบห้าปีเนาะจ้ะหกสิบห้าปี ผู้เฒ่าบ้านเฮานี่คันแม่นหกสิบห้าปีก็ไปอัน เข้าวัดฟังธรรมเนาะจ้ะเนาะเข้าวัดจำศีลจำหยัง ฝรั่งนี่เขาเจ้าบ่มีบ่ได้ไปเข้าวัดเข้าหยังเนาะจ้ะเนาะ อันเฮ็ดงาน <laughs> เฮ็ดงานจนเกษียณจ้ะเกษียณหกสิบห้าปีนะ อันผู้ลางคนก็ ปวดขาปวดหยังอันก็หานขาไปเฮ็ดอยู่จั่งซั้นล่ะจ้ะหานไปเฮ็ดอยู่จั่งซั้นล่ะ อันหานไปอันไปเฮ็ดท่าเอาเงินเกษียณเขาเจ้าจ้ะเขาเจ้าเฮ็ดมาหลายปีแล้วเขาเจ้า เขาเจ้าอยากได้เงินเกษียณเนาะจ้ะเขาเจ้าก็เลยหานไปเฮ็ดเลยจ้ะ อันพาขาพาหยังมาแล้วก็หานเชะเชะเชะไปเฮ็ดอยู่จั่งซั้นล่ะจ้ะอู้ยเขาเจ้าจะแม่นใจเอาคัก ฝรั่งน่ะถ้าแม่นคนบ้านเฮานี่ เขาเจ้าก็สิพักอยู่บ้านอยู่เรือนบัดนี้นี่ เงินเกษียณเขาเจ้าเฮ็ดสะสมมาหลายแล้วเนาะจ้ะเนาะเขาเจ้าก็เสียดาย ผู้ลางคนก็เกษียณหกสิบสอง หกสิบสามก็มีหกสิบห้าส่วนมากเขาเจ้าสิเกษียณหกสิบห้าปีจ้ามันจั่งได้เงินหลายเนาะ โอ้ซั่วสิฮอดอ่า หกสิบห้าปีก็เหงาพุ่นเด้จ้า <laughs> บ่แม่นธรรมดาเด้จ้าอันทำงานทำงานนี่เนาะอันเขาเจ้าอัน ยอมเขาเจ้าเฮ็ดน่ะนะจ้ะ งานก็บ่แม่นว่าทำอันเขาเจ้าทำร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะจ้ะเนาะ อันบ่ว่าแม่นว่าอันอยากอยากเซาเมียก็เซาจั่งซี้เด้จ้ะบ่แม่นเด้จ้ะเขาเจ้าเฮ็ดเอาอีหลีอีหลอเด้จ้ะ อันเขาเจ้าเฮ็ดหั้นจนเกษียณนั่นน่ะ โอ้ยยอมฝรั่งจ้ะฝรั่งผู้หญิงแหมจ้ะ ฝรั่งผู้หญิงอันซุมอันนั้นแหม ใจเอาอีหลีจ้ะใจเอา มันก็เป็นอันอันธรรมเนียมของเขาเจ้าเนาะจ้ะเนาะเป็นอันกฎระเบียบกฎอัน อิหยังก็ล่ะ มันเป็นอัน กฎระเบียบของอันประเทศไผประเทศมันเนาะจ้ะเนาะ บาดที่นี่พุ่นละ เขาเจ้าเกษียณยามใดพุ่นละเขาเจ้าก็ได้เงินเขาเจ้าก็ไปหาเที่ยวไปหาพักผ่อนประเทศนั่นประเทศนี้จั่งซี้นะจ้ะ เขาเจ้าก็คือมีเงินกินตลอดไปละจ้ะบัดนี้ ผู้ใดใจอัน ผู้ใดใจถอยแน่ก็ไปก่อนนะจ้ะไปก่อนหกสิบห้า <laughs> พี่น้องก็สิเข้าใจเนาะจะไปก่อนนะเป็นจั่งใด แต่ว่าส่วนมากอันบ้านอันนี้เขาเจ้าก็สิอัน แต่ว่าบ้านอันส่วนมากอัน บ้านอันนี้เขาเจ้าก็สิอันอายุยืนเนาะจ้ะอายุยืนแปลว่า ดินฟ้าอากาศเขาเจ้าจั่งซี้นะ ดินฟ้าอากาศเขาเจ้าอัน อากาศเขาเจ้าดีเนาะจ้ะเนาะอากาศดีบ่มีมลพิษอิหยังจั่งซี้นะเขาเจ้าเลยยืนบ่ฮึจ้ะหรือว่าเขาเจ้าบ่กินเผ็ดกินเค็มคือเราบ่จ้ะ แต่ว่าฝรั่งนี่ยืนยืนเด้จ้ะ อัน ก็มาเว้าสู่กันฟังเนาะจ้ะเนาะยายโสก็มาสู่สู่กันฟังเนาะจ้ะเนาะสู่สู่พี่น้องฟังเนาะจ้ะ ซุมมันเขาเจ้าไปเฮ็ดงานยายโสน่ะโอ้ยเฒ่าแล้วเนาะเขาเจ้าเขาเจ้าก็ยังเฮ็ดงานตึงตึงอยู่จ้ะ บ่มีว่าสิเมื่อยสิล้าแต่ว่าผู้ แต่ว่าเขาเจ้าก็บ่แสดงอาการออกเนาะจ้ะเนาะ อันหานขาก็ไปเจ็บแขนข้างหนึ่งก็ก็ไป ก็ไปจั่งซั้นล่ะจ้ะเขาเจ้าก็เฮ็ดจั่งซั้นล่ะเขาเจ้าก็หานเขาเจ้าก็เฮ็ดจั่งซั้นล่ะ เฮ็ดซ้ำเกษียณจ้ะ เอาละจ้ะคลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะจ้ะเนาะอันยายโสก็พาอันไปเบิ่งหม้องเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะพาไปเบิ่งหม้องเฮ็ดการเฮ็ดงานแล้วก็อัน มาอัน คุยกับพี่กับน้องเนาะจ้ะเนาะว่าเป็นจั่งใดชีวิตยายโสแต่ละมื้อละเว็นเนาะจ้ะเนาะ อันเอาไว้อันพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะขอบคุณผู้ที่กดติดตามยายโสเนาะจ้ะเนาะ อัน ขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะ เอาพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะสวัสดีจ้า
Dum.